มีสิทธิ์ตลอดเว
ได้ ทุกช่วงของโมเส
เยละปฏิเทเทนา
ปู Miracle ทัวร์ Miracle Miracle เออ
อปัจจยาละปฏิเทเทเท
อ่า เออขอให้ได้กระเป๋า
มาเต็มเต็ม ขอให้ได้พวกถุงผ้า
อ่าขออันนี้ขอให้ได้แก้วเออ
ลดโลกร้อน จะอ่านเอง
หมายผลที่สามจากบอสฮอลิเดย์
ไม่มองนะ
เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น ชั้นสี่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ห้องที่โรงแรม Centara Life จอมเทียนพัทยา ห้องก็คือกว้างมากนะคะ มีตู้ พวกนี้ น้ำเปล่าเรากลัวจะไม่พอเดี๋ยวเราต้องเอาจากงานขึ้นมานะเนี่ย ห้องก็คือนี่ค่ะ ค่อนข้างกว้างโอเคเลยนะ มีสองเตียงนอนนะคะ อืม มีระเบียงด้วย อืม น่าจะทุกห้องนะพี่ ทุกห้อง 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 นี่ก็โอเค เพราะว่าตึกเราอ่ะ มันอยู่ใกล้กับ ทางที่เราจัดงานสัมมนาด้วยไง กดลิฟต์ลงไปก็ถึงเลย บางคนอาจจะได้อยู่ในมุมมุมนู้นอ่ะเนาะ ปูมางานสัมมนาวงการท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆ ก็ค่ำคืนนี้เขาจะเป็นปาร์ตี้ตรีมฮาวายนะคะ แล้วก็มีการประกวดชุดด้วยนะ ไม่พอ เออ แล้วก็มี เอ่อ ถ้าเกิดว่าใครกดรูปกดไลค์กดแชร์ของเราเนี่ย ได้มากขึ้น ได้มากที่สุดก็ได้รับเงินรางวัลด้วย ฉันก็เลยแบบว่าจัดเต็มนะคะ เครื่องหงเครื่องหัวก็กระเป๋าตอนแรกตอนแรกนะเพื่อนๆ ต้องได้รางวัลกลับบ้านบ้างสิแหม่ คนอื่นเขาได้กันหนุบหนับหนุบหนับนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม เนี่ยอยู่ในลิฟต์เลย เออ เป็นไงเพื่อน ผ่านเนาะ พอได้เนาะ ได้พอได้พอได้ เครื่องหัวแล้วก็จัดเต็มนะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเอา เอาไลท์ก่อน ไป เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะคะ ลงไปดูงานในคืนนี้ อันนี้เขาเป็นการรวมตัวกลุ่มการท่องเที่ยวนะคะ ตอนเช้าเนี่ยก็มีกิจกรรมแรลลี่รถ แล้วก็ตอน ตอนบ่ายเนี่ยเป็นเรื่องของการสัมมนานะ แล้วก็ส่วนตอนเย็นเป็นปาร์ตี้ตรีมฮาวายจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูป นี่นะคะ ก็จะมีเอ่ออาหารเขากำลังจัดเตรียมอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีพวกพิซซงพิซซ่าด้วยนะ แล้วก็ซุ้มก๋วยเตี๋ยวซุ้มหอมซีฟู้ดมาก โอ้ปลาหมึกย่างน่ากินมาก อืม ทานข้าวยังคะทานข้าวยัง
เพราะว่าอยู่ที่อ๋อ
โอ้สุดยอดคนนี้ติ๊บนักร้องชายติ๊บไปเยอะมาก
นะครับ ผู้ที่เข้ารอบครับ
ทั้งสิบหกหมายเลขครับ
มีสิทธิ์ลุ้นรับ สามพัน บาทหมายเลขแรก ทิ้งให้เองนี่แหละ ก้าวขึ้นจะลืมกระโปรง
ประธานโทษใครที่ส่งเล่าพิธีกรด้านหลังกรุณาเพาก่อนนะฮะตอนนี้ลิ้นพันกันหมดแล้ว
ดังเปรี้ยว ถึงก็หัวเอี้ยวพี่ก็จะดัง
เอ้ากดไลค์อยู่ไหนอยู่ไหน
Morning ค่ะเพื่อนๆ เช้าวันนี้ฝนตก <laughs> จริงๆแล้วตกแต่เมื่อวานแล้วแหละ ตกแบบกระหึ่มฟ้าร้องบึ้มบั้มมากนะคะ เดี๋ยวเช้าเนี้ยเราไปดูรายอาหารเช้าของโรงแรม Centara Life กัน แล้วหลังจากทานข้าวเช้าแล้วเนี่ย ก็จะเข้าห้องประชุมต่อนะคะ ที่นี่เขาจะมี Starbucks อยู่ในโรงแรมด้วยนะ หรูหราหมาเห่ามาก แล้วก็เป็นซุ้มแบบสวยๆ เก๋ๆ แบบนี้นะคะ บรรยากาศดีมาก หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด เนี่ยฝนตกแบบ น้ำขิงน้ำเต้าหู้นี่คือหอมมาก ซุปค่ะ ซุปฟักทอง โอ้กับข้าวก็จะมีพวก ข้าวต้มนะคะ ข้าวต้ม มีพาสต้าด้วย สปาเกตตี้ ไส้กรอก โยเกิร์ตและมูสลี่ อุ้ยมีกิมจิด้วยนะคะเพื่อนๆ พวกคอนเฟกเขาก็จะใส่ในหม้อแบบนี้นะคะ <laughs> หม้อแบบโบราณโบราณ น้ำมัน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมู ตามมาเอามั่ง
หลังจากทานมื้อเช้าเรียบร้อยนะคะ ก็เข้าห้องประชุมสัมมนาอีกรอบหนึ่งในที่สุดนะคะ พี่คนสวยท่านนี้จาก ไอ เอ็ม จี Korea เนี่ย ก็จับรางวัลนำบัตรปูขึ้นมาเป็นชื่อปูสักทีอื้อหือนึกว่าจะกลับบ้านมือเปล่าและ ปีนี้ได้ทั้งความสนุกความรู้แล้วก็ได้รางวัลกลับบ้านด้วย ขอบคุณคณะกรรมการชมรม Agent Club ทุกท่าน ติดตามปูได้ที่เพจ Miracle Tour Thailand Guide Poo นะคะ